สวัสดีครับผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตอนนี้มาเยี่ยมร้าน mambymagic ตลาดนัดจตุจักรนะครับ อยู่หน้ากองอำนวยการนะครับ อันนี้ขายอุปกรณ์ถูกๆนะครับ แล้วสอนพวกน้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววัดจะมาเล่นนะครับ มายากลไพ่ย่อนะครับ ลองดูครับเชิญครับ
นี่มีไพ่อยู่ครับ หลายเบอร์เลยครับ
ครับดูขนาดไพ่ก่อนนะครับ หลายเบอร์นะครับเอายังครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับผมครับผมดูดีครับหนึ่ง สองสามนะครับ
โอเคครับ อ่าเอายังครับ
นะครับ ทีนี้นะครับหนึ่งสองสาม
อ่า ขวาบ เอาเลยเว้ย เฮ้ย เอาเลยเว้ย เอายัง
ทีนี้มันจะเล็กลงเรื่อยๆครับ
เรียกเราเรื่อยๆอ่าอีกที
ทีนี้เอาไหมครับ
หนึ่ง
หลายใบครับหนึ่งสอง
สองสามชวับว้าว
สาม
เฮ้ย เอาเลยเว้ย
มันเล็กลงเรื่อยๆครับ
อาจารย์เย็น
มีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
หนึ่งสองสาม
ว้ายเธอ เอาละเว้ย ฮะ
โหเล็กมากเลย
โอ้โห สุดยอด อันนี้จากวัดนะครับ สุดยอดครับ อันนี้แฟนเขานะครับ
แม่ไม่ไม่จริง
มีแฟนแล้วนะครับ
อันนี้ผู้ชมอันนี้ผู้ชม
อันนี้ผู้ชม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันนี้ไอ้มิก โอเคครับ จากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้คนเยอะเลยนะครับ